ตอนนี้เราอยู่ในช่องจันนุ่ม Channel ตอนนี้เราอยู่ในวันที่มาเรียนวันสุดท้ายนะทุกคน
ทำได้กระเด็นนะไฟ
เมื่อวานเราสอบไปนะ วันนี้เราแค่มาส่งงานเฉยๆแล้วก็นอนไปเปื่อย
มองกูไหมมองไม่เอา
เราไม่มีอะไรทำแล้ว เรากำลังดู TikTok อยู่ โอเคปะ
ไม่โอเค
ถ้าใครเป็น FC กด1 ใครไม่เป็น
ไม่มี
FC กด2 bye bye
ไม่มี มันไม่เปิดเมนด้วยซ้ำ
เรา จบแต่เพียงเท่านี้ช่องเรามีเท่านี้นะทุกคน เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
ก็ไม่คือ
แล้วกดกระดิ่งช่องเราด้วยนะ โอมิคือ
มาไป